คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่า เหตุใดเกือบ 20% ของประชากรโลกในปัจจุบัน จึงเรียกตนเองว่าเป็นชาวฮั่น ชื่อนี้มาจากราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่และยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์จีน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งยุคทองและความรุ่งโรจน์ แต่ทว่าประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของราชวงศ์นี้ ไม่ได้สวยหรูและต่อเนื่องอย่างที่ใครๆคิด เพราะในความเป็นจริง ราชวงศ์ฮั่นได้ตายไปแล้วครั้งหนึ่ง มันล่มสลายลงอย่างสิ้นเชิง ก่อนที่จะถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่อย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องราวนี้จึงไม่ใช่เรื่องราวของจักรวรรดิหนึ่ง แต่เป็นเรื่องราวของสองจักรวรรดิที่มีจุดเริ่มต้นและจุดจบถึงสองครั้ง และเบื้องหลังวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่นี้ คือความลับที่กำหนดชะตากรรมของจีนมานับพันปี นั่นคือการต่อสู้ระหว่างการให้โอกาสคนจากความสามารถ และการกัดกินของเนื้อร้ายที่เรียกว่าคอร์รัปชัน เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นจากการล่มสลายของจักรวรรดิที่มาก่อนหน้า นามว่าฉิน ราชวงศ์ฉินคือผู้รวบรวมรัฐที่ทำสงครามกันมานานหลายศตวรรษให้กลายเป็นจักรวรรดิแรกของจีน ภายใต้การนำของจักรพรรดิผู้เหี้ยมโหดและเปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์ จินซีฮ่องเต้ แต่จักรวรรดิที่สร้างขึ้นด้วยเหล็กและเลือดนั้น กลับเปราะบางอย่างน่าใจหาย จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อจิงซีฮ่องเต้สวรรคตอย่างกระทันหัน บางทีอาจเป็นเพราะการดื่มยาอายุวัฒนะที่เป็นพิษเข้าไปมากเกินไป การตายของเขาทิ้งไว้ซึ่งสุญญากาศทางอำนาจที่ไม่อาจเติมเต็มได้ โอรสหนุ่มของเขา เอ้อซื่อ ซึ่งถูกผลักขึ้นสู่บัลลังก์เป็นเพียงจักรพรรดิที่อ่อนแอ หลงระเริงในความฟุ่มเฟือย และปฏิเสธที่จะรับฟังข่าวร้ายใดๆ ช่องโหว่นี้เปิดโอกาสให้เจ้าเก่า อดีตพระอาจารย์ของจักรพรรดิผู้ถูกเลื่อนตำแหน่งเป็นอัครเสนาบดี เข้ายึดอำนาจที่แท้จริงไว้ในมือ เจ้าเก่าคือศูนย์รวมของความฉ้อฉล เขาขึ้นภาษีทั่วทั้งจักรวรรดิเพื่อใช้จ่ายในราชสำนักที่หรูหรา และเริ่มกำจัดคู่แข่งทั้งที่เป็นจริงและในจินตนาการอย่างบ้าคลั่ง ราชสำนักฉินที่เคยน่าเกรงขาม จึงเหลือแต่เพียงขุนนางที่ประจบสอพลอและไร้ความสามารถ ความเน่าเฟะจากศูนย์กลางได้แพร่กระจายไปทั่วแผ่นดิน ไม่นานนัก กลุ่มขุนนางในหัวเมืองต่างๆ และชาวนาที่สิ้นหวัง ก็ลุกขึ้นก่อกบฏไปทั่วทุกหย่อมหญ้า แผ่นดินจีนกลับเข้าสู่ยุคแห่งความโกลาหลอีกครั้ง ท่ามกลางไฟสงครามนี้เอง ชายผู้หนึ่งซึ่งไม่น่าจะมีบทบาทใดๆ ในประวัติศาสตร์ ได้ถือกำเนิดขึ้น นามของเขาคือ หลิวปัง เขาเกิดในครอบครัวชาวนาที่แร้นแค้น ชีวิตของเขาพลิกผันอย่างสุดขั้ว จากนายอำเภอท้องถิ่น ผู้ลี้ภัย โจรป่า กบฏ ทหารเลว นายพล อ๋อง และสุดท้าย จักรพรรดิผู้ปกครองรัฐที่มีประชากรมากที่สุดในโลก จุดเปลี่ยนแรกในชีวิตของเขาเกิดขึ้นขณะที่เขายังเป็นนายอำเภอ รับหน้าที่ควบคุมตัวนักโทษเพื่อไปใช้แรงงาน แต่เมื่อนักโทษคนหนึ่งหลบหนีไปได้ หลิวปังรู้ดีว่าโทษสำหรับความล้มเหลวในหน้าที่นี้คือความตาย แทนที่จะยอมรับชะตากรรม เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาปล่อยนักโทษที่เหลือทั้งหมดให้เป็นอิสระ การกระทำที่เปี่ยมด้วยความเมตตาอย่างน่าประหลาดนี้ ซื้อใจเหล่านักโทษ พวกเขาสาบานว่าจะติดตามหลิวปังไปจนวันตาย จากนายอำเภอผู้ล้มเหลว หลิวปังกลายเป็นหัวหน้ากลุ่มโจรเล็กๆ ที่ร่อนเร่ไปตามป่าเขาเพื่อหลบหนีการตามล่าของกองทัพฉิน ชีวิตของเขาอาจจะจบลงในฐานะโจรป่าธรรมดา หากไม่ใช่เพราะสงครามกลางเมืองที่เปิดโอกาสให้เขา กลุ่มโจรของหลิวปังได้เข้าร่วมกับกองทัพกบฏที่แข็งแกร่งที่สุดในขณะนั้น ซึ่งนำโดยเซี่ยงอวี่ขุนนางหนุ่มผู้สูงศักดิ์จากรัฐชู ที่ต้องการฟื้นฟูบ้านเมืองของตน ในสนามรบ หลิวปังได้แสดงความสามารถที่ซ่อนเร้นออกมา เขากลายเป็นนายพลที่เก่งกาจและมีประสิทธิภาพที่สุดคนหนึ่งของเซี่ยงอวี่อย่างรวดเร็ว ในขณะที่เซี่ยงอวี่กำลังเผด็จศึกกองทัพฉินในยุทธการจุยลู่ที่ดุเดือด หลิวปังกลับใช้เส้นทางที่ไม่มีใครคาดคิด นำทัพบุกยึดเมืองหลวงเสียนหยาง และยอมรับการยอมจำนนจากจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์ฉินอย่างสันติ การกระทำนี้แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างสุดขั้วระหว่างผู้นำทั้งสอง หลิวปังปฏิบัติต่อราชวงศ์ฉินที่พ่ายแพ้ และกองทัพที่ยอมจำนนด้วยความเมตตา แต่เซี่ยงอวี่กลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เมื่อเซี่ยงอวี่มาถึงเมืองหลวง เขาเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เขาออกคำสั่งให้ฝังทหารฉินหลายพันคนที่ยอมจำนนแล้วทั้งเป็น เพื่อเป็นการลงโทษที่พวกเขาไม่ภักดีต่อรัฐเดิมของตน จากนั้นเขาก็สั่งปล้นสะดมเมืองหลวง และสังหารหมู่ราชวงศ์ฉินที่หลิวปังเคยไว้ชีวิตอย่างเลือดเย็น ชัยชนะของเซี่ยงอวี่ไม่ได้นำมาซึ่งสันติภาพ เขามีความทะเยอทะยานที่จะฟื้นฟูระบบ 18 แคว้นแบบเก่า ที่เคยมีอยู่ก่อนการรวมชาติของฉิน โดยมีตนเองเป็นผู้นำสูงสุดในตำแหน่งป้าหวัง หรือเจ้าเหนือหัว
เขาพยายามควบคุมจักรพรรดิหุ่นเชิด ก่อนจะลอบสังหารทิ้ง และสถาปนาตนเองขึ้นเป็นใหญ่
แต่ระบอบสหพันธรัฐที่เปราะบางของเขากลับเต็มไปด้วยสงครามและความขัดแย้ง ตั้งแต่ยังไม่ทันก่อตั้งเสร็จสมบูรณ์ ขุนศึกจำนวนมากหวาดกลัวความโหดเหี้ยมของเซี่ยงวี่ ในขณะที่อีกหลายคนเชื่อว่าแผ่นดินควรจะรวมเป็นหนึ่งเดียวต่อไป การกระทำของเซี่ยงวี่ถูกมองว่าเป็นการนำพาประเทศกลับไปสู่ยุคสงครามระหว่างรัฐที่วุ่นวายไม่สิ้นสุด
ผู้คนที่ไม่พอใจต่างหันไปหาบุรุษผู้หนึ่งที่สร้างชื่อเสียงขึ้นมาจากความเมตตาต่อผู้แพ้ และความใจกว้างต่อผู้ติดตาม
นั่นก็คือหลิวปัง เซี่ยงวี่ได้แต่งตั้งหลิวปังเป็นอ๋องแห่งฮั่น และส่งไปปกครองพื้นที่ห่างไกล โดยหวังว่าจะกำจัดเขาให้พ้นทาง
แต่นั่นกลับกลายเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่
ความขัดแย้งระหว่างสองผู้นำปะทุขึ้นในที่สุด สงครามครั้งใหม่ที่เรียกว่าสงครามฉู่ฮั่น กินเวลานานถึง 4 ปีเต็ม ในท้ายที่สุด ชัยชนะก็ตกเป็นของหลิวปัง ชายผู้มาจากชนชั้นชาวนาที่ไม่มีใครรู้จัก บัดนี้เขาได้รวบรวมแผ่นดินจีนให้เป็นปึกแผ่นอีกครั้งในปี 202 ก่อนคริสตกาล เขาประกาศตนเป็นจักรพรรดิเกาจู่ และสถาปนาราชวงศ์ใหม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีน นามว่าราชวงศ์ฮั่น ซึ่งได้ชื่อมาจากแม่น้ำฮั่นในภาคกลางของจีน และตำแหน่งอ๋องที่เขาเคยได้รับ
รัชสมัย 11 ปีของจักรพรรดิเกาจู่
มุ่งเน้นไปที่การฟื้นฟูจักรวรรดิจากซากปรักหักพังของสงคราม พระองค์ทรงดำเนินนโยบายที่ตรงข้ามกับราชวงศ์ฉินอย่างสิ้นเชิง เพื่อสร้างเสถียรภาพภายใน นำสันติสุข และความเจริญรุ่งเรืองกลับคืนมาสู่ราษฎร
ที่เคยขูดรีดประชาชนถูกลดลงอย่างมาก และในบางพื้นที่ที่เสียหายหนักจากสงคราม ก็ได้รับการยกเว้นภาษีเป็นเวลานานถึง 7 ปี
ทาสจำนวนมากได้รับการปลดปล่อย และกองทัพขนาดใหญ่ก็ถูกยุบลงเพื่อลดภาระของรัฐ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด
และเป็นรากฐานแห่งความสำเร็จของราชวงศ์ฮั่น คือการเปิดประตูสู่ระบบคุณธรรม จักรพรรดิเกาจู่ทรงเลื่อนตำแหน่งสามัญชนผู้มีความสามารถขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดในรัฐบาล และสั่งให้ขุนนางของพระองค์ทำเช่นเดียวกัน การจ้างคนจากความสามารถ ไม่ใช่จากชาติกำเนิดหรือเส้นสายในตระกูล
เป็นการปฏิวัติทางสังคมอย่างแท้จริง กระบวนการนี้ถูกทำให้เป็นทางการมากขึ้นในรัชสมัยของจักรพรรดิองค์ต่อๆมา ด้วยการริเริ่มการสอบขุนนาง ซึ่งเปิดโอกาสให้สามัญชนที่มีความสามารถโดดเด่น สามารถเข้ารับตำแหน่งเสนาดีในราชสำนัก ซึ่งก่อนหน้านี้สงวนไว้สำหรับชนชั้นสูงเท่านั้น มีตัวอย่างในยุคต่อมาที่น่าทึ่ง คือคนเลี้ยงหมูที่เฉลียวฉลาดคนหนึ่ง สามารถสอบผ่านการสอบขุนนาง และไต่เต้าขึ้นไปจนถึงตำแหน่งอัครมหาเสนาดีแห่งจักรวรรดิฮั่น ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีอำนาจรองจากองค์จักรพรรดิเพียงผู้เดียว เพื่อความมั่นคง พระองค์แบ่งการปกครองจักรวรรดิออกเป็นสองส่วน ทางตะวันตกปกครองโดยข้าหลวงที่จักรพรรดิแต่งตั้งโดยตรง ในขณะที่ทางตะวันออกปกครองโดยสมาชิกในราชวงศ์ของพระองค์ ซึ่งได้รับตำแหน่งขุนนางโบราณ เพื่อดูแลภูมิภาคต่างๆ และในด้านการต่างประเทศ จักรพรรดิเกาจู่ทรงตัดสินใจทำในสิ่งที่น่าอัปยศแต่ชาญฉลาด พระองค์ทำข้อตกลงสันติภาพกับสมาพันธ์ชนเผ่าเร่ร่อนทางเหนือที่แข็งแกร่งอย่างเสียงหนู ซึ่งเคยรุกรานจีนอย่างหนักในช่วงที่แผ่นดินแตกแยก พระองค์ยอมรับว่าเซียงหนูมีฐานะเท่าเทียมกัน และยอมจ่ายเครื่องบรรณาการประจำปีเป็นไวน์สินค้าฟุ่มเฟือย และสตรีสูงศักดิ์เพื่อให้แต่งงานกับหัวหน้าเผ่าเซียงหนู แม้จะเป็นเรื่องที่น่าอัปยศอดสู แต่เครื่องบรรณาการนี้คิดเป็นค่าใช้จ่ายเพียงเศษเสี้ยวเมื่อเทียบกับต้นทุนของสงครามในอดีต สันติภาพที่ได้มาทำให้ประชากรและเศรษฐกิจของจักรวรรดิฮั่นฟื้นตัวและเติบโตเกินกว่าระดับความเจริญรุ่งเรืองใดๆที่แผ่นดินนี้เคยมีมา สันติภาพกับเซียงหนูคงอยู่ยาวนานถึง 60 ปี แต่ชัยชนะเหล่านี้ต้องแลกมาด้วยราคาที่แสนแพง คลังสมบัติของราชวงศ์ฮั่นร่อยหรอ ทหารล้มตายนับแสน และทุพพิกภัยแพร่กระจายไปทั่วแผ่นดิน เมื่อชาวนาถูกเก็บภาษีอย่างหนักเพื่อเป็นทุนในสงคราม อย่างไรก็ตาม ภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต่อเสถียรภาพของจักรวรรดิกลับไม่ใช่ศัตรูจากภายนอก แต่เป็นสงครามภายในราชสำนักเอง ตลอดช่วงเวลาของราชวงศ์ฮั่นตะวันตก พระราชวังหลวงอันงดงามในเมืองหลวงฉางอัน มักจะถูกอาบด้วยเลือดของผู้พ่ายแพ้ในเกมการเมืองที่ไม่มีวันจบสิ้น ระหว่างตระกูลของพระมเหสีองค์ปัจจุบัน และตระกูลของพระพันปีหลวง การต่อสู้ภายในนี้ในที่สุดก็ได้ลุกลามออกมานอกรั้ววัง กลายเป็นสงครามกลางเมือง เมื่อพระพันปีหลวงผู้ทรงอำนาจได้แต่งตั้งพระนัดดาของนางขึ้นสู่บัลลังก์ชายผู้นั้นคือหวังหมั่ง หวังหมั่งได้โค่นล้มราชวงศ์ฮั่นตะวันตก และสถาปนาราชวงศ์ซินของตนเองขึ้นมา
เขามีความทะเยอทะยานที่จะปฏิรูปจักรวรรดิอย่างถอนรากถอนโคน
เขาเพิ่มการผูกขาดของรัฐจาก2ประเภทเป็น6ประเภท ที่ดินทั้งหมดถูกประกาศให้เป็นสมบัติของจักรพรรดิและถูกนำมาแจกจ่ายใหม่ให้กับคนจนที่ไร้ที่ดิน นโยบายเหล่านี้และนโยบายอื่นๆอีกมากมายของเขาถูกต่อต้านอย่างรุนแรง โดยเฉพาะจากกลุ่มพ่อค้าและชนชั้นสูง จนต้องมีการบังคับใช้แล้วยกเลิกสลับไปมา
เพราะซ้ำกรรมซัดภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงหลายครั้ง รวมถึงทุพพิกภัย ได้ทำให้ผู้คนจำนวนมากเชื่อว่าหวังมั่ง และนโยบายของเขาได้สูญเสียอาณัติแห่งสวรรค์ไปแล้ว
ทั่วทั้งจักรวรรดิชาวนาที่อดอยากจำนวนมากหันไปเป็นโจรและก่อกบฏ กลุ่มกบฏที่น่าเกรงขามที่สุดถูกเรียกว่ากลุ่มคิ้วแดง เพราะพวกเขาจะทาสีคิ้วของตนเองเป็นสีแดงเพื่อแยกแยะตัวเองออกจากกองกำลังของรัฐบาล ในที่สุด ทั่วทั้งจักรวรรดิก็ลุกขึ้นต่อต้านหวังมัง โดยมีขุนศึกหลายคนจากราชวงศ์ฮั่นประกาศตนว่าเป็นจักรพรรดิที่ชอบธรรม หลังจากพ่ายแพ้ในสมรภูมิให้กับกลุ่มคิ้วแดง และต้องล่าถอยกลับไปยังเมืองหลวง หวังมังก็เสียชีวิตในสมรภูมิ นี่คือจุดจบของราชวงศ์ฮั่นครั้งแรก แต่ความโกลาหลยังไม่จบสิ้นในตอนแรกกลุ่มคิ้วแดงถูกมองว่าเป็นวีรบุรุษของสามัญชน ผู้ที่สามารถเอาชนะกองทัพของจักรพรรดิที่ใหญ่กว่า และมีอาวุธดีกว่าได้ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เมื่อพวกเขามีอำนาจมากขึ้น ภาพลักษณ์นั้นก็เปลี่ยนไป พวกเขากลายเป็นกลุ่มม็อบที่ไร้ระเบียบ ซึ่งผู้นำที่กระจัดกระจายไม่สามารถควบคุมได้ และไม่มีแผนการที่ชัดเจนว่าจะปกครองอย่างไร เมื่อสูญเสียการสนับสนุนจากประชาชนจำนวนของกลุ่มคิ้วแดงก็ลดลงอย่างรวดเร็วจากการหนีทัพ โรคระบาด และความพ่ายแพ้ ในที่สุด ด้วยความเหนื่อยล้าและขวัญเสีย พวกเขาก็ยอมจำนนต่อชายผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งใน 11 คนที่ประกาศตนเป็นจักรพรรดิฮั่น นามว่า หลิวซิ่ว หลิวซิ่วคือภาพสะท้อนของบรรพบุรุษผู้ห่างไกลของเขา หลิวปัง เขามีความเมตตากรุณาอย่างยิ่ง เขาให้อภัยกลุ่มคิ้วแดงทั้งหมด รวมถึงผู้นำและจักรพรรดิหุ่นเชิดหนุ่ม จากนั้นเขาใช้เวลากว่าทศวรรษในการปราบปรามจักรพรรดิที่ตั้งตนเองคนอื่นๆ จนกระทั่งเหลือเพียงเขาคนเดียว หลิวซิ่วได้ฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นขึ้นมาใหม่ เป็นที่รู้จักในชื่อราชวงศ์ฮั่นตะวันออกหรือโฮ่ฮั่น โดยย้ายเมืองหลวงไปยังลั่วหยางในรัชสมัยที่ยาวนานถึง 32 ปีของพระองค์ ซึ่งเป็นที่รู้จักในพระนามจักรพรรดิกวงอู พระองค์ได้ปฏิรูปที่ดินอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่มีความสำคัญ ซึ่งช่วยปรับปรุงคุณภาพชีวิตของชาวนาในชนบทได้อย่างมาก พระองค์ยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการสอบขุนนางที่เป็นมาตรฐาน และส่งเสริมการศึกษา โดยจัดตั้งสถาบันของรัฐกว่า 100 แห่ง เพื่อฝึกอบรมผู้ที่มีความสามารถให้เข้ารับราชการ โดยใช้งบประมาณของรัฐ ตลอดช่วงเวลาส่วนใหญ่ของศตวรรษที่ 1 และ 2 จักรวรรดิฮั่นได้เข้าสู่ยุคทองครั้งที่ 2 จักรวรรดิประสบความสำเร็จทางการทหารและเศรษฐกิจก็รุ่งเรืองเฟื่องฟู การค้าบนเส้นทางสายไหมฝั่งตะวันออก ซึ่งเชื่อมโยงโรมกับจีนผ่านจักรวรรดิกุสานะและพาเทีย ได้รับการลาดตระเวนป้องกันอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งช่วยส่งเสริมการค้าให้รุ่งเรืองยิ่งขึ้น สิ่งประดิษฐ์ที่สำคัญของชาวฮั่นอย่างกระดาษ ก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับการค้าและการเติบโตของระบบราชการอย่างมหาศาล แต่แล้ว ประวัติศาสตร์ก็ดูเหมือนจะเริ่มซ้ำรอยอีกครั้งอย่างช้าๆ ชนชั้นข้าราชการพลเรือนเริ่มมีอำนาจเหนือจักรพรรดิและชนชั้นสูงมากขึ้นเรื่อยๆ ในอดีตเมื่อเกิดภัยพิบัติ เช่น โรคระบาด น้ำท่วม ภัยแล้ง และทุพพิกภัย จักรพรรดิแห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันออกจะจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการยกเว้นภาษี แจกจ่ายธัญพืชบรรเทาทุกข์ และอนุญาตให้ชาวนาทำการประมงและล่าสัตว์ในที่ดินของราชวงศ์เพื่อป้องกันสงครามกลางเมือง แต่ในช่วงทศวรรษที่ 180 สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้น เมื่อเกิดทุพพิกภัย ชาวนากลับถูกขึ้นภาษี ยึดที่ดิน และลดค่าจ้าง ผลที่ตามมาคือการลุกฮือครั้งใหญ่ของคนยากจน ซึ่งหลายคนเป็นทหารผ่านศึก กบฏกลุ่มนี้ถูกเรียกว่ากบฏโพกผ้าเหลือง เพื่อที่จะปราบกบฏเหล่านี้ ระบบราชการที่ใหญ่โตและไร้ประสิทธิภาพได้หันไปพึ่งพาชนชั้นสูง และมอบอำนาจปกครองตนเองในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนให้กับพวกเขา ชนชั้นสูงเหล่านี้ได้กลายเป็นขุนศึกอิสระ ปกครองดินแดนของตนเอง และภักดีต่อจักรพรรดิเพียงในนามเท่านั้น ต้องใช้เวลากว่า 20 ปีสำหรับเหล่าขุนศึกในการปราบกบฏโพกผ้าเหลือง
หนึ่งในขุนศึกที่โดดเด่นที่สุดคือโจโฉ เขาได้ยอมรับข้อเรียกร้องในการปฏิรูปที่ดินของกบฏที่เหลือรอด ซึ่งทำให้พวกเขาเข้าร่วมกับกองทัพของเขา แต่แม้ว่ากบฏโพกผ้าเหลืองจะสิ้นสุดลงแล้ว เหล่าขุนศึกก็ยังคงทำสงครามกันเองต่อไป เพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ รัฐเล็กๆของพวกเขาค่อยๆรวมตัวกันเป็นสามอาณาจักรที่ใหญ่ขึ้น และในปีคศ 220 จักรพรรดิหุ่นเชิดองค์สุดท้ายของราชวงศ์ฮั่นก็ถูกปลดจากบัลลังก์ พระองค์ได้รับตำแหน่งกงแห่งซานหยาง และถูกส่งไปใช้ชีวิตที่เหลืออย่างสุขสบาย นี่คือจุดสิ้นสุดของจักรวรรดิฮั่นครั้งที่สองและเป็นครั้งสุดท้าย เหตุใดจักรวรรดิฮั่นจึงรุ่งโรจน์และล่มสลายถึงสองครั้ง แม้ว่าจะมีปัจจัยมากมาย แต่ระบบคุณธรรมและการทุจริตคือสองปัจจัยหลักที่โดดเด่นที่สุด ครั้งแรกที่จักรวรรดิลุกขึ้นมาจากเถ้าถ่านของราชวงศ์ฉิน เป็นเพราะผู้นำอย่างหลิวปังได้เปิดโอกาสให้คนทุกชนชั้น จากความสามารถของพวกเขา และปกครองด้วยความเมตตา แต่เมื่อระบบนั้นถูกกัดกร่อนด้วยการแข่งแย่งชิงดีในราชสำนักและความฉ้อฉล มันก็นำไปสู่การล่มสลาย ประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ฮั่นจึงเป็นบทเรียนที่ก้องกังวานมาจนถึงทุกวันนี้ ว่าความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง ไม่ได้สร้างขึ้นจากกำแพงที่แข็งแกร่ง หรือกองทัพที่เกรียงไกร แต่สร้างขึ้นจากรากฐานของความยุติธรรมและคุณธรรมที่มอบให้แก่ประชาชนของตนเอง